เริ่มแรกก็คือหาดินมาลงไว้ ดำลงใส่บ่อ แล้วก็มาดิน หมักดินไว้ค่ะ ให้ดินมันเปื่อย กะว่าพอดี เฮาสิปั้นออกมาเป็นก้อนอิฐ ถ้าเฮามาใส่น้ำหลายก็สิแหลว ก้อนดินก็สิเปสิเปด ถ้าใส่น้อยดินบ่เปื่อย เฮาก็ต้องผสมน้ำลงอีก มาไว้ข้ามคืนล่ะจ้ะ มาแล้วยามมื้อเช้าเฮาก็เอาส่วนผสมคือขี้แกบกับขี้เถ้าไปผสม เพื่อว่าบ่ให้มันติดโม่ติดบักจกบักจอบ ดินอยู่ประมาณสามส่วน ขี้เถ้าสิอยู่ส่วนหนึ่ง มันสิเฮ็ดให้ดินมันออกมางาม เฮาก็เตรียมการ คนงานแรงงานใส่ห้าคนหกคน ผู้หนึ่งลงบ่อตักดินขึ้นใส่โม่ สองคนหนึ่งก็จับอิฐใส่ไม้ ตีออกมาเลยใส่แม่พิมพ์ออกมา แล่นไหลออกมา เฮาก็ใส่แรงงานตัด ตัดแล้วก็จับใส่ไม้ อีกสองคนหนึ่งก็แล่นไม้มาตาก ตากอยู่ประมาณ 3 มื้อ 4 มื้อ เฮาผึ่งไว้ เฮาเปิดไว้ ท่อลมมันสิแห้งไว พอมันแห้งแล้วเฮาก็สิขนเข้าไปในโรงงาน เก็บขึ้นเรียงค่ะ ไปอัดเป็นตับเป็นตับไว้ เรียงขั้นตอนสิไปรับเผา พอเรียงเป็นแผงแล้วเฮาก็ใส่ฝากำแพงไปอัดไว้ ผู้แบกแกบก็แบกขึ้นไปใส่ แบกขึ้นมา ปิดหัวปิดท้ายมา เฮาก็ได้จุดไฟมา มันก็สุกมานำเรื่อยๆ
เผาโดนมาได้ครับอันนี้
อย่างไวเนาะ 7 มื้อ เผาแล้วแล้ว คันมันสุก มันเต็ม เป็นขี้เถ้าเต็มมาแม่นบ่ล่ะ เฮาก็เอาเปิดฝาออก เปิดฝาที่เฮาอ้อมข้างอ้อมทางหน้าออก แล้วก็สิอบไว้อยู่ประมาณมื้อหนึ่ง เฮาก็สิดึงเถ้าออกมา ออกจำหน่ายได้